พินอคคิโอ
ณบ้านไม้หลังเล็กๆหลังหนึ่ง เป็นบ้านพักของคุณลุงใจดี ซึ่งมีอาชีพเป็นช่างไม้ คุณลุงอาศัยอยู่คนเดียว รู้สึกเหงา จึงคิดทำหุ่นไม้ขึ้นมาเป็นเพื่อน คุณลุงจัดการนำไม้ชิ้นต่างๆมาประกอบกัน ไม่นานก็เสร็จเป็นหุ่นไม้รูปเด็กผู้ชาย
เสร็จแล้วอืมน่ารักจริงๆด้วย ไหนลองเต้นรำกันหน่อยสิ อ้าว ยืนขึ้นมา ยืนยืน ยืนตัวตรงๆนะเจ้าหุ่นไม้ เราจะเต้นรำกัน ตืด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 เฮ้ยนี่ถ้าเจ้าหุ่นไม้ตัวนี้เนี่ยมีชีวิตเป็นเด็กผู้ชายจริงๆก็ดีสินะ ลุงแก่อย่างฉันน่าจะได้ไม่ต้องเหงาอย่างนี้ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ยิ่งแก่ยิ่งเพ้อเจ้อใหญ่แล้วเรา เอ้ย เข้านอนดีกว่า
คุณลุงนอนหลับไปด้วยความเหนื่อย โดยที่ไม่รู้ว่าขณะนั้นได้มีนางฟ้าปรากฏตัวออกมา ด้วยความสงสารและเห็นใจคุณลุงที่ต้องเหงาอยู่คนเดียวทุกๆวัน
โธ่ คุณลุงช่างไม้ผู้น่าสงสาร คงอยากจะมีเด็กอยู่เป็นเพื่อนแก้เหงาสินะ ถึงได้ทำหุ่นไม้เป็นรูปเด็กผู้ชายนี้ขึ้นมา ที่จริงแล้วคุณลุงก็เป็นคนดีคนหนึ่ง งั้นนางฟ้าจะช่วยก็แล้วกัน โอม ไม้คทาวิเศษ จงเสกให้หุ่นไม้นี้กลายเป็นเด็กผู้ชายที่มีชีวิตจริงๆด้วยเถอะ โอมเพียง
นางฟ้าชี้ไม้คทาวิเศษไปที่หุ่นไม้ เกิดมีแสงสว่างขึ้นรอบๆตัวของหุ่น และแล้วหุ่นไม้ที่แขวนห้อยอยู่ ก็กลับกลายเป็นเด็กผู้ชายที่สามารถเคลื่อนไหวได้ทันที
อุ้ยทำไมอยู่ดีๆหุ่นไม้อย่างฉันเนี่ยถึงสามารถขยับแขนขยับขาได้เองล่ะ
นี่เจ้าหุ่นน้อย นางฟ้าเป็นคนเสกให้เธอมีชีวิตเอง เธอชอบไหมจ๊ะ
ชอบฮะ ชอบมากเลยล่ะ ผมเนี่ยอยากจะเดินไปไหนมาไหนเองเหมือนกับคนอื่นๆแล้วล่ะ
ก็นี่ไงจ๊ะ เธอสามารถเดินได้ ขยับตัวได้ ทำทุกอย่างได้เหมือนคน ที่นางฟ้าเสกให้เธอมีชีวิตเหมือนคนจริงๆอะนะ ก็เพราะว่านางฟ้า อยากให้เธออยู่เป็นเพื่อนของคุณลุงช่างไม้ที่สร้างเธอขึ้นมา แต่เธอต้องสัญญากับนางฟ้านะว่าเธอจะต้องไม่พูดโกหกกับทุกๆคน รวมทั้งคุณลุงช่างไม้ด้วย
ครับครับครับ ผมสัญญาว่าผมอ่ะจะไม่พูดโกหกครับ
ดีมากจ้า ถ้าเธอผิดคำสัญญา พูดโกหกเมื่อไหร่อะนะ นางฟ้าจะขอเสกให้จมูกของเธอยาวออกมา โกหกหนึ่งครั้งก็ยาวออกมาหนึ่งคืบ สองครั้งก็สองคืบ
ถ้าอย่างนั้นก็คงน่าเกลียดแย่เลยสิครับผมสัญญาว่าผมจะไม่โกหกเลย
อย่าลืมรักษาสัญญานะ อ้อ แล้วอย่าลืมดูแลเป็นเพื่อนแก้เหงาของคุณลุงช่างไม้ด้วยล่ะ เออลืมไปอีกอย่างหนึ่ง เธอยังไม่มีชื่อเลยนี่นา งั้นนางฟ้าตั้งให้ละกันนะ ชื่อ ชื่ออะไรดีนะ เออ รู้แล้ว ชื่อพินอคคิโอ
พินอคคิโอโอ้โหขอบคุณมากครับนางฟ้า
ทั้งพินอคคิโอและคุณลุงต่างก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกัน พินอคคิโอช่วยคุณลุงทำงานทุกอย่าง ทั้งกวาดบ้าน ถูบ้าน ซักเสื้อผ้า พอตกเย็นคุณลุงกับพินอคคิโอก็จะร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งวันหนึ่งพินอคคิโออยากจะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก จึงขออนุญาตคุณลุงช่างไม้
คุณลุงฮะผมอยากจะออกไปเล่นข้างนอกเหมือนกับเด็กคนอื่นๆได้ไหมฮะ
ได้สิ แต่พินอคคิโอห้ามทะเลถลายนะ และก็ต้องกลับมาให้ทันเวลาอาหารค่ำด้วยนะ
ได้ครับผมจะไม่เถลไถลและผมอ่ะจะกลับมาให้ทันเวลาอาหารค่ำด้วย
พินอคคิโอตื่นตาตื่นใจกับทิวทัศน์ภายนอกบ้านที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห วิวข้างนอกเนี่ยสวยจริงๆเลยมีทั้งต้นไม้สีเขียวๆดอกไม้หลายสีฉันน่ะชอบจังเลยแหม หญ้าเนี่ยก็นุ่มนุ่นโน่นก็สวยนี่ก็สวยว้าว นั่นมันตัวอะไรกันน่ะเอ๊ะเธอเป็นใครกันน่ะทำไมลำตัวถึงเป็นสีสวยๆจังเลยอ่ะแถมยังมีปีกอีกด้วย
ฉันคือผีเสื้อจ้ะ ฉันเป็นแมลงชนิดหนึ่ง มีปีกบางๆ เนี่ย มีไว้บินไปไหนมาไหนไงจ๊ะ
ผีเสื้อเหรอเธอสวยจังเลยนะดูลำตัวของเธอสิมีต้องสองสีแน่มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าสวยจังเลยอะ
ขอบใจจ้ะ แต่เพื่อนๆของฉันบางตัวนะ มีสีเยอะกว่าฉันอีกน่ะ มีตั้งห้าหกสีแน่
จริงเหรองั้นงั้นก็คงสวยมากเลยสินะฉันน่ะอยากจะเห็นจังเลย
พินอคคิโอเดินตามผีเสื้อแสนสวยไปที่หมู่บ้านผีเสื้อ พินอคคิโอเล่นกับเหล่าผีเสื้ออย่างสนุกสนานจนกระทั่งเลยเวลาอาหารค่ำ
<laughs> โอ้โห โอ้โหตายจริงเล่นจนลืมไปเลยฉันน่ะต้องกลับบ้านแล้วล่ะป่านเนี้ยคุณลุงช่างไม้คงเป็นห่วงแย่แล้วล่ะ
ไปสิ ฉันจะไปส่งเธอเอง
ฉันต้องโดนคุณลุงช่างไม้ดุแน่ๆเลยเพราะฉันน่ะสัญญาว่าจะไม่ทะเลถลายไปไหนไกลแล้วก็จะกลับมาทันอาหารค่ำด้วยแล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่เห็นจะยากเลย เธอก็บอกคุณลุงช่างไม้ว่า เธอ อหลงทางกลับบ้านไม่ถูกสิรับรองว่าไม่โดนดุแน่ๆ
เออเป็นความคิดที่ดีนี่นาเอาละถึงบ้านแล้วขอบคุณมากนะผีเสื้อที่มาส่งน่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไว้คราวหน้าไปเล่นด้วยกันอีกนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายป่าเนี่ยนะไม่รู้ว่าคุณลุงช่างไม้จะนอนหลับไปแล้วหรือยัง โอ้ไฟดับหมดแล้วแสดงว่าคุณลุงช่างไม้ต้องนอนหลับไปแน่ๆเลยแหม โชคดีจังเลยเรา อุ๊ยแย่แล้วเราเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยเกิดลุงช่างไม้ตื่นขึ้นมาเห็นข้าวตอนเนี่ยต้องยุ่งแน่ๆเลยละสิ
อ่ะพี่นอคคิโอ
เออเออ
พี่นอคคิโอเหรอ
ครับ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 ผมเอง
อ้าวทำไมเพิ่งกลับมาล่ะฮะไหนสัญญากับลุงว่าจะกลับมาให้ทันอาหารเย็นยังไงล่ะ
เออเออคือว่าผมเออเออเออผมหลงทางนะครับ
พอพินอคคิโอพูดจบ จมูกซึ่งทำด้วยไม้ของเขา ก็ค่อยๆยื่นออกมาคืบหนึ่งทันที ตามที่นางฟ้าเคยสาปไว้ว่าถ้าพินอคคิโอพูดโกหกเมื่อไหร่ จมูกก็จะยาวขึ้นเมื่อนั้น
ตายแล้วจมูกของฉันเนี่ยทำไมมันยาวอย่างนี้ล่ะ
เป็นอะไรไปฮะพี่นอคคิโอไหนหันมาให้ลุงดูหน่อยสิ
โอ้โอ้ไม่เป็นอะไรครับไม่เป็นไรผมอะสบายดี
จมูกของพินอคคิโอยาวเพิ่มขึ้นอีกเป็นสองคืบ เมื่อพินอคคิโอโกหกเป็นครั้งที่สอง
ว้ายแย่แล้วจมูกของฉันยาวออกมาอีกแล้วเนี่ย
นี่พี่นอคคิโอกำลังโกหกลุงอยู่ใช่ไหมฮะจมูกของเธอถึงได้ยาวออกมาอย่างนี้นะ
เปล่าครับเปล่าผมไม่ได้โกหก
พินอคคิโอโกหกอีกเป็นครั้งที่สามทำให้จมูกยื่นยาวออกมาจนน่าเกลียดมาก
โอ้ยทำไมจมูกของผมมันมันยาวน่าเกลียดอย่างนี้ล่ะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
หยุดร้องไห้ได้แล้วจ้าพินอคคิโอในสัญญาว่าจะไม่โกหกยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ พี่นางฟ้าก็ผมกลัวโดนคุณลุงดุเอานี่ฮะผมก็เลย
ก็เลยโกหกฟังนะนั่นไม่ใช่วิธีที่ถูกเด็กที่ดีอ่ะต้องพูดความจริงห้ามโกหกแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำไปด้วย
ครับครับผมจะไม่กล้าโกหกอีกแล้วล่ะฮะแต่ว่าผมจะทำยังไงกับจมูกยาวๆนี่ดีล่ะครับพี่นางฟ้า
ไม่ยากหรอกจ้ะถ้าครั้งต่อไปพินอคคิโอพูดความจริงไม่โกหกอีกจมูกที่ยาวสามคืบเนี่ยก็จะค่อยๆหดสั้นลงไปเองพินอคคิโอทำได้ไหมล่ะ
เออทำได้ครับได้เออต่อไปเนี่ยผมจะไม่โกหกอีกแล้วล่ะครับผมจะพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงให้ผมได้แก้ตัวอีกครั้งนะครับพี่นางฟ้าคุณลุงช่างไม้ด้วยนะฮะ
ได้สิ ต่อไปนี้พินอคคิโอก็ห้ามโกหกลุงอีกนะ
ครับ ผมสัญญา
พูดจบจมูกที่ยาวสามคืบของพินอคคิโอก็ค่อยๆหดสั้นลงสั้นลงจนเป็นปกติ จากนั้นมาจมูกของพินอคคิโอก็ไม่เคยยืดยาวขึ้นมาอีกเลยเพราะพินอคคิโอไม่เคยพูดโกหกอีกเลยและทั้งพินอคคิโอกับลุงช่างไม้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข